สวนดอกไม้สวยๆจะมีบทบาทสำคัญในการแก้ปัญหายาเสพติดได้อย่างไร เพราะสองอย่างนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีความเชื่อมโยงกันสักเท่าไหร่ แต่มันสามารถแก้ปัญหาของบางพื้นที่ได้จริงนะครับ ผมกำลังพูดถึงโมเดลหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งมีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ย้อนกลับไปในอดีตมีผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดเป็นจำนวนมาก แต่ว่าการเข้ามาของสวนดอกไม้ที่วันหนึ่งได้กลายมาเป็นแลนด์มาร์คกลับทำให้ปัญหานี้ลดลงครับ
ความสวยงามของดอกไม้นานาชนิด และการตกแต่งพื้นที่ที่สวยงาม โดยได้รับการดูแลจากกลุ่มชาวบ้านหลากหลายชาติพันธุ์ ทำให้สวนร้อยใจรักตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ กลายเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ ในอดีตตำบลท่าตอนเป็นพื้นที่ลักลอบนำเข้ายาเสพติด ผ่านช่องทางชายแดน แม้จะจับกุมกลุ่มผู้มีอิทธิพลและผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่เพื่อสร้างโอกาสและทางเลือกให้กับการทำงานสุจริตแก่ชุมชน จึงเป็นที่มาของโครงการร้อยใจรัก โดยมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ใช้การพัฒนาทางเลือก ตามศาสตร์พระราชา และตำราแม่ฟ้าหลวง พัฒนาระบบน้ำ วางแผนด้านการเกษตร การตลาด และการสร้างแหล่งท่องเที่ยว
ดีขึ้นค่ะ จะได้ไม่ต้องเร่ร่อนไปหางานทำที่อื่น ได้งานตลอด
ครับ
ก็ดีค่ะ
เราเราคิดยังไงที่ที่เขาบอกว่าบ้านห้วยซ่านนี่เป็นแหล่งยาเสพติดอะไรเงี้ยเราคิดยังไง
อันนี้เราก็ไม่ได้คิดนะแล้วแต่เขาจะคิดแต่เราก็ไม่ได้ทำใช่ไหมคนที่จะทำก็แล้วแต่เขาจะคิดค่ะ ค่ะ เราก็บังคับเขาไม่ได้เนาะ ค่ะ
แต่ว่าเรามาอยู่ที่นี่ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ มีรายได้ทุกวันค่ะ
โครงการเนี่ยนะก็ดีเนี่ยนะเนี่ยชุมเผ่าเนี่ยเนาะ เนี่ยผมเนี่ยชุมเผ่าลีซูใช่ไหม อาคาแล้วก็กะเหรี่ยงแล้วก็คงจีลาหูก็มี เนี่ยมัน ทาง ทำอังกฤษด้วยกันเนี่ยทุกวันนี้นะ มาโลกันนี่นะ แล้วแบ่งแยกกันนะมาถึงนี้แล้วก็แบ่งแยกกันหน้าที่กันหน้าที่มานะที่ได้รับมอบหมายใช่ไหม พวกส่วนผู้หญิงก็ไปปลูกผักปลูกพืชแล้วก็ อะไรอ่ะ เพราะเหตุ
แม้ในช่วงแรกชาวบ้านให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการไม่มากนัก แต่หลังดำเนินการมาสองปี ผลสำเร็จที่เห็นเป็นรูปธรรม ทำให้ชาวบ้านหันมาทำงานกับโครงการวันละกว่า สองร้อย คน มีรายได้ไม่ต่ำกว่า เก้าพัน บาทต่อคนต่อเดือน
เมื่อโครงการตรงนี้เข้ามาแล้วเราให้โอกาสนะครับ เราหาทางเลือกหาอาชีพนะครับ แล้วเราก็บอกว่าเออจะต้องพัฒนาอย่างไรให้เขามีส่วนร่วมมากที่สุด ตอนนี้กลุ่มเกษตรกรนะครับ ทุกชนเผ่าที่เจ็ดชนเผ่าตรงนี้ก็เข้าร่วมในกิจกรรมของโครงการ ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันครับผม
โครงการร้อยใจรัก มุ่งหวังพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ควบคู่กับการใช้หลักนิติธรรม ในการสร้างกฎระเบียบของหมู่บ้าน เพื่อเป็นเกราะกำบัง ลดละ เลิก การเข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้า การลำเลียง และการใช้ยาเสพติด ซึ่งจะเป็นต้นแบบการแก้ปัญหายาเสพติดที่ยั่งยืนในอนาคต